สวัสดีครับพบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้มาทำน้ำปลาพริกกันเรามีเคล็ดลับที่จะทำให้น้ำปลาพริก อร่อยครับผม บางครั้งน้ำปลาพริกเนี่ยทานกับข้าวเปล่าๆ ก็อร่อยนะครับผมถ้าเรา ทำใน ในวิธีที่ว่าเออให้มันกลมกล่อมนะครับผม วันนี้ผมมีเคล็ดลับนะครับผมมีเคล็ดลับทำน้ำปลาพริกให้อร่อยครับ ตัวชูโรง ของน้ำปลาพริกวันนี้ มี นี่คือตัวนี้ครับผม น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะครับผม มีวัสดุอะไรบ้างนะครับอ๋อมีมะนาว มีกระเทียม มีพริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับผม ครับผมแล้วก็มีน้ำปลาน้ำปลา ตราปลาหมึกน้ำปลาแท้นะปลาหมึกแท้นะครับผม อ่ะเราลองมาทำกันเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมใช้น้ำมะนาวประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับผม อันดับแรกพริกขี้หนู ที่เราซอยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับบ่าวศักดิ์ก็ล้างมือเรียบร้อยแล้ว ใส่พริก ลงไปในน้ำมะนาวเลยครับผม ทำไมเราต้องถึงใส่กระเทียมใส่พริก ลงไปในถ้วยก่อนเพราะว่า ให้พริกให้กระเทียม มันอมน้ำมะนาวซึมเข้าไปในเนื้อก่อนนะครับผม อ่าหลังจากนั้น เราก็ใส่น้ำปลานะครับผม น้ำปลาสัก สามช้อนโต๊ะนะครับผม อ่าสักสาม ช้อนโต๊ะ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ ใส่น้ำกระเทียมดองสักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่กระเทียมดองที่เราสับไว้ด้วยนะครับผม สักครู่นะครับอย่างนี้เราก็คนให้เข้ากันนะครับผม มีกระเทียม มีพริกขี้หนูสด มีน้ำกระเทียมดองแล้วหัวกระเทียมดองนะครับผม ใส่เข้าไปน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ มะนาวสามช้อนโต๊ะนะครับผม เพื่อให้มีรสชาติกลมกล่อมผมลืมบอกไปใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำตาลก็เป็นตัวทำให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะครับผม โอเคเป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อย พริกน้ำปลานะครับผม ทานกับข้าวร้อนๆไข่เจียว ทอดฟูๆสักหนึ่งจาน ราดพริกน้ำปลาไปโอ้โห อร่อยเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำทาน ก็ลองทำดูนะครับผมไม่ยากเรามีมะนาวมีพริกขี้หนู มีน้ำปลาเราก็สามารถทำได้แล้ว ง่ายๆเรามีเคล็ดลับเคล็ดลับของบ่าวศักดิ์ก็คือน้ำกระเทียมดอง ปกติก็ไม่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 เคยใส่นะครับผมแต่นี้มาลองทำดูแล้วเออมันก็กลมกล่อมกลมกล่อมดีครับผมลองทำดูนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ บ่าวศักดิ์ก็ปิดคลิปแค่นี้นะครับผมอ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวศักดิ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ